นี้ครับผม <laughs> ได้ครับผมไปหาซื้อขนมไม่มีเลยครับผมขนมข้าวโพดครับผมไม่มีเลยครับผม ไม่มีครับผมก็จะไปหาสาวพรทิพย์ก็มีกล้วยครับผมกล้วย หวานๆครับผมไปฝากพรทิพย์ครับผม กล้วยหวานๆครับผมไปฝากพรทิพย์ครับ เดี๋ยวพาไปดูภูผาครับ ตอนนี้ก็หนุ่มหล่อของเราก็กำลังอาบน้ำนะครับ กำลังอาบน้ำครับผมเล่นน้ำอยู่ครับนู่นนู่น ยังเล่นน้ำอยู่ เดี๋ยวพาไปดู ใกล้ๆครับผม พาภูผานี้ เล่นน้ำแบบ ไม่กลัวน้ำครับผม แต่เสียงเครื่องดังนิดๆนะครับผม เครื่องสูบนะ จะไปหาสาวหรือไงครับผมพี่กุ๊กสวัสดีครับ จะไปหาสาวๆครับผม จะไปหาสาวพรทิพย์ครับผม มีกล้วยไปให้สาวพรทิพย์ด้วยครับผม จะนำกล้วยไปให้พรทิพย์ครับ เสียงก็จะดังๆนะครับผม เสียงดังนิดนึงครับ พี่ควรไม่ได้ไปหาน้องน้ำมนต์หรอครับไม่เห็นน้องน้ำมนต์เลยช่วงนี้ น้ำมนต์ช่วงนี้ก็ <laughs> แบบไหนเนาะก็ช่วงนี้ก็ มี ข่าวมาช่วงไม่ค่อยอยากให้มี คนถ่ายครับผมไม่แบบว่าไม่ใช่ควรนุ่นกับควรลอยหวงนะครับผม แบบว่าไม่ให้ถ่ายลง YouTube ครับประมาณนี้ครับผม ถ้าอยากรู้ก็ add ไลน์ไปหาควรนุ่นเลยครับผมจะถามควร ถามแม่ควรพ่อควรเขาเลยครับผมควรอ้วนไม่สามารถบอกได้ครับผม สวัสดีค่ะควรอ้วนสวัสดีครับพี่เปิ้ล <laughs> ควรอ้วน จำภาพได้นะครับผม แต่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับผมจำภาพได้ครับผม นี่ภูผาของเราครับผม สุดหล่อของเรานี่ รูปหล่อมากเลยครับผม อ้วนดำปื้ดแน่นอนครับ ตอนนี้ก็อาบน้ำแต่งตัวครับผมอาบน้ำ ต่อครับผม เพื่อจะไปหาสาวพรทิพย์ที่ฝั่งแม่น้ำมูลครับผม เวลาเดินก็บางครั้งก็ควรอ้วนจะทำคลิปให้ พี่ FC ดูนะครับผม อาบน้ำครับ อาบน้ำ สวัสดีพี่ๆ FC ครับผมทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมและติดตามช่องเล็กๆของเรานะครับ ถือกล้วยไปฝากอย่ากินหมดก่อนล่ะ <laughs> นี่ไม่รับประกันนะครับผมว่าจะถือกล้วยไปถึงพรทิพย์หรือไม่ครับผมไม่รับประกันนะครับผม ว่าจะถือไปถึงสาวพรทิพย์หรือไม่ครับผม ครับผมขัดขาวๆหล่อๆครับผม นี่ขัดเองครับขัดเองเลยครับคนก็ขัดให้ไม่พอใจครับผมขัดเองเลยครับผม ขัดเองเลยครับผม นี่ <laughs> ขัดเองแล้วครับผมขัดเองแล้ว <laughs> งาขาวจั๊วะเลยครับผม ครับคนก็เรียกแล้วครับผม อุณหภูมิสูงอ๋อ ถ่ายแป๊บเดียวอุณหภูมิสูง <laughs> นี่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 หันตูดมาให้คนก็แล้ว ขาวจั๊วะเลยครับผมขาวจั๊วะเลยสวัสดีค่ะมาทันพอดี <laughs> อะไรดำๆในน้ำใครเอ่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับพี่อานสวัสดีครับพี่อาน สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผม ก๊อฟ น้ำลึกบ่นี่ ก๊อฟ น้ำลึกบ่
ไม่ลึกครับ
สร้างย่างขำสิ
ฮะ
ไปไหนบ่
ได้ครับ
โอ้แสดงว่าน้ำ
ไม่ลึก ก็หัวแล้วครับ
น้ำตื้น
เขาสูงมากครับ ตกแต่นาแต่นาเจ้า เออเพื่อนมาแล้ว
อาบน้ำแต่งตัวร้อนๆครับผมเดี๋ยวจะพาวันนี้พา น้องภูผาไปจีบสาวพรทิพย์ครับผมไปหาสาวพรทิพย์ สวัสดีพี่พี่ FC ครับผมทุกท่านทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม
มาถอย
กำลังใจทุกท่านด้วยครับ อาบน้ำเย็นฉ่ำครับผมไปหา แล้วเหรอครับภูผากำลังครับผมตอนนี้กำลังอาบน้ำครับผมพี่อาร์ครับผมสวัสดีพี่ชุมพูทุเนี่ย <laughs> อ่านบอกนะครับเรื่องขอโทษขออภัยนะครับผม พูดง่ายจังบอกมาถอยหลังมาเลยครับผม ดูทำอะไร ทำอะไรลูกทำอะไรครับผม ทำอะไรครับผม ทำอะไร
มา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 
นี่คนก็เรียกแล้วครับผม ภูผาจะไปจีบสาวต้อง ประแป้งก่อน <laughs> ครับเดี๋ยวบรอครับ <laughs>
เอา ถอยมาถอย
พาพี่ขุนมาเล่นน้ำด้วย
ถอย ไป
ค่ะคราวหน้าครับผมเดี๋ยวว่างๆครับผม ว่างๆเดี๋ยวชวน พี่ขุนครับมาหาน้องครับผม หาพายภูผาครับ มาเล่นน้ำที่บ้านของพายภูผา ผมครับผมรูปร่างดีหล่อจังภูผาขอบคุณครับ ขอบคุณพี่พี่ FC ครับผมทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณทุกท่านทุกคอมเมนต์นะครับผมเป็นกำลังใจครับผมให้กับ ช่องพายภูผาพังโบวี่ของเรานะครับผมขอบคุณจากใจครับผมเวลาเดินไปเราอาจจะทำคลิปให้กับพี่พี่ FC ครับผมได้รับชมนะครับผมเดินไปนะครับผมเราอาจจะทำคลิปครับผมว่าตอนนี้ก็ มีการเตือนนะครับผมว่าอุณหภูมิสูงมากครับ <laughs> ร้อนครับผมคนอ้วนนั่งตากแดดครับผม คุณยายคำปั่นตอนนี้อยู่แถวไหนครับไปสนามบินหรือยังไปแล้วครับผมคนอ้วนไปส่งแล้วครับพี่ขุนได้ออกข่าวอีกแล้วนะน้องภูผาครับผมดีใจด้วยครับ พี่ขุนสุดหล่อ <laughs> แล้วยัง ไป ขึ้นไปโคกเลย ไปแล้วครับ แล้วครับแล้ว แล้วครับแล้ว วันหลัง กางร่มถ่ายคลิปจ้ามือถือจะได้ไม่ร้อน <laughs> เดี๋ยว <laughs> ทั้งพุงทั้งเหนียงทั้งแก้มมาครบเลยภูผาครับผม ครบ สูตรครับผม ไปเดนมุน ไปหาพ่อทิพย์ ครับตะกร้าครับผมภูผา ตะกร้านี้อย่ากินนะครับผม พ่อเข้มเอาเราเสลียงจอยนี่ไปนะกัน
ให้ถือได้ไหมครับ นะเก็บ นะนั่น เทศกาลนะ
ภูผา ผมว่าให้คนก็ต้องลงมาก่อนนะครับ ครับ ตามต้องฝึกน้องก่อนครับผมว่าน้องนี่ถือไปนี่
เอา เก็บ
ครับ
มา
จะลองครับผม
เก็บ
ชิมก่อน ถือไปถือไปถือไปเลยครับถือไปเลย ลองเดินครับคนครับเดินมานี่เดินมานี่ เราก็ต้องลองนะครับผม นี่ สงสัยจะได้แล้วครับผม เอานี่กล้วยเอารางวัลนี่กล้วยเอาเนี่ยกล้วยเอา กล้วยรางวัล จำไว้จำไว้ จำไว้ครับจำไว้ครับผม ครับจำไว้ครับผม ครับก็ สำหรับไลฟ์สดนี้นะครับผมพี่พี่ FC ครับผมสำหรับไลฟ์สดนี้ครับผมก็ขอฝากพี่พี่ FC ครับผม ทุกท่านทุกคนนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่องพายภูผาพังโบวี่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe ครับผมอย่าลืมครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ เจอกัน คลิปหน้าครับผมหล่อมากคนเลยช้างครับพี่เปิ้ลครับผมคนเลยช้างครับหล่อครับผมภูผาบนสูง action หล่อเลยลูก ยกขาด้วยลูก
ยกขา
ยกขาด้วย นี่ดูครับนี่หล่อไหมล่ะครับ หล่อไหมล่ะนี่ <laughs> ข้างซ้ายข้างซ้ายลูกข้างซ้ายดิ
ยกขายกยกขายกขาซ้ายขาซ้าย
ขาซ้ายเร็วยกยกยกขาซ้ายดิยก นี่เห็นไหมครับ <laughs> ครับ bye bye ครับผมเจอกันครับคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ